ดิฉันมั่นใจว่าไม่ได้ด่าอีเหี้ยสมควรอีสัตว์สมควรอีสารเลวสมควรอีชิบหายสมควรดิฉันไม่ได้ด่านะคะแต่ดิฉันด่าผู้หญิงแก่คนหนึ่งอีชาติชั่วอีสารเลวอี ไม่รู้จะเรียกอะไรดีอีเดรัจฉาน อีผู้หญิงแก่ๆที่ไปข่มขู่คุณยายกองดิฉันด่าคนนั้นค่ะถ้าคุณบอกว่าดิฉันด่ายายสมควรแปลว่าพวกคุณยอมรับว่าคนที่ไปข่มขู่คุณยายกองคือยายสมควรสิคะ ฉันด่าอีชาติชั่วอีสารเลวที่ไปข่มขู่คุณยายกอง ไม่ได้ออกชื่อว่าอีสมควรอีสัตว์อีเชี่ยอีชาติหมาไม่ได้เอ่ยชื่อค่ะ แต่ดิฉันตั้งคำถามกับยายสมควรว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ยายจะสั่งสอนลูกบ้างอันนี้คือการด่าเลยค่ะ อันนี้คือการด่าเลยค่ะดิฉันถามว่าภูมิใจไหมเนี่ยลูกเป็นแบบเนี้ยภูมิใจไหมอันนี้คือการด่านะคะถามหน่อย แล้วถ้าดิฉันจะด่าจริงๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสมน้ำหน้ายายสมควร เพราะอะไรเพราะลูกยายสมควรไม่สั่งสอนลูกลูกยายสมควรด่าพ่อด่าแม่ฉันก่อน เพราะฉะนั้นฉันก็ด่าตอบตาต่อตาฟันต่อฟันค่ะ แต่ดิฉันไม่ได้เคยออกมาเลยว่าอีเหี้ยสมควรอีสัตว์สมควรอีชาติหมาอีสารเลวสมควรไม่ได้พูดค่ะ
มื้อนี้งานงอกงานงอก
ลูกเลวๆอย่างมึงนี่นะ ไม่สมควรอยู่ร่วมโลกกับพ่อกับแม่ อย่างตาชาญและยายสมควร คนแบบนี้เขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน ไปให้คนอื่นมาด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง บอกตรงๆนะ อ่า บอกตรงๆนะเอาข้าวให้หมาแดกยังมีคุณค่ามากกว่ามีลูกเลวๆอย่างนี้
น้ำตาตกในเลย น้ำตาตกในเลย
นี่คืออะไรรู้ไหมทุกท่าน จะด่าเหรอ จะด่าให้เจ็บให้แสบให้ปวดนี่นะ ผมบอกตรงว่า ทุกคนก็มีอยู่ในใจหมดเลย ทุกคนน่ะมันมีมันมีหมดแหละความโกรธเกลียด มากน้อยแค่ไหนมันแล้วแต่คน แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ไอ้คนที่ ไปให้คนอื่น มาด่าพ่อด่าแม่ตัวเองขนาดนั้น ก็ต้องถามตรงๆนะว่า อ่า ก็ต้องถามตรงๆนะว่า เอาจริงๆนะ ไอ้ลูกนอกไส้เนี่ยลูกนอกไส้อยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ ผมถามหน่อยเถอะว่า ยังเป็นความยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าณปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่ายังไม่มันไม่มีความเป็นคนแล้ว อ่า ไม่มีความเป็นคนหรอก ไม่รู้สึกละอายแก่ใจเลยว่าโอ้โห อีเฮียนี่มึงด่าแม่กูขนาดนี้เลยเหรอ เออ อย่ามาเรียกยายสมควรว่าแม่ นะ อีแรงอยู่ในอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ มึงอย่ามาเรียกยายสมควรว่าแม่ แล้วไม่จำเป็นต้องมาเรียกตาชาญนะตาชาญหลับโพว่าพ่อ อันนี้กูตอบแทนพ่อแทนแม่ได้เลยว่า ลูกเลวๆอย่างมึงนี่นะ ไม่สมควรอยู่ร่วมโลกกับพ่อกับแม่ อย่างตาชาญและยายสมควร คนแบบนี้เขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน ไปให้คนอื่นมาด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง บอกตรงๆนะ อ่า บอกตรงๆนะเอาข้าวให้หมาแดกยังมีคุณค่ามากกว่ามีลูกเร็วๆอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ด่าใครนะ อย่าเจ็บปวดแทนแล้วกัน นี่ก็ต้องบอกตรงๆครับพี่น้องเอ๋ย อ่า ไม่ต้องพูดถึงศีลธรรม อ่า ไม่ต้องพูดถึงสิทธิผิดชอบชั่วดี แต่ต้องพูดเน้นถึงว่า นิสัยกระหม่อมสันดาน หมาเลี้ยงอยู่เนี่ย สี่ห้าตัวเนี่ยมันพูดไม่ได้ แต่อย่างน้อยๆหมาที่เลี้ยง มันก็ ยังรักและก็ดูแลเจ้านายของมัน ถึงแม้ว่า เจ้านายของมันไม่ได้เบ่งมันออก แต่มันก็รู้จักบุญคุณ อ่ามันก็ยังรู้จักบุญคุณ คนที่ชุบเลี้ยงมันมา แต่คนใดก็ตามที่ พ่อแม่เป็นคนชุบเลี้ยงมา อยู่ในร่างกาย เรา สำนึกอยู่เสมอว่าอยู่ในร่างกายของฉันเนี่ย ฟากหนึ่งส่วนหนึ่งคือของพ่ออีกส่วนหนึ่งก็คือของแม่ มันมีเลือดพ่อและแม่อยู่ในตัวของเรา เราปฏิเสธไม่ได้ กรีดเลือดออกมาเอาไปตรวจเนี่ย ดี เอ็น เอ คือใคร มันมีเลือดพ่อเลือดแม่อยู่ในนั้น อยู่ในร่างกายของเรา เออ จงสำเนียกแล้วก็สำนึกไว้ว่า เราเกิดมาได้เพราะใคร เออ คนเรานะไม่รู้จักบุญคุณบิดามารดานี่บอกตรงๆว่า เกิดมาก็เสียชาติเกิด เออ นี่ไม่ต่างอะไรกับพระเทวทัตนะ นี่แผ่นดินสูบนี่ก็โอ้โหบุญหัวเนี่ยนะ คือไม่จำเป็นต้องมาเดิน อยู่บนโลกใบนี้แล้ว อยู่ไปก็ขยะสังคม จริงๆแล้วเนี่ย เราเปิดเนี่ย เราเปิดคลิปนี้ให้ฟัง ไม่ใช่ว่าเฉพาะให้ เอฟ ซี ฟังหรอก เปิดให้ ไอ้พวกกระเลวกระราดฟัง เปิดให้อีแล้งนะฟัง นี่เขาด่าพ่อด่าแม่มึง มึงจะมึงจะ ฟังเขาแล้วหัวจิตหัวใจมึงจะ รู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องแล้วแต่ เออ แต่นั่นเป็นการตอกย้ำไง มึงจะไปถามทวงถามความเป็นธรรมให้กับตุ๊กตาของมึงเหรอ ใจเย็นๆก่อนไหม นี่พ่อแม่มึงโดนรังแกโดนด่าโดนว่า จากอีสัตว์เดรัจฉานนี่นะที่อยู่ฝรั่งเศสนี่ มึงจะมาทวงถามความหาความเป็นธรรมให้กับตุ๊กตาของมึงหาที่แตกอะไรน่ะ แม้แต่พ่อแม่มึงมึงยังไม่ปกป้องเลย เออ กูจะบอกให้นะ คนที่ไม่เสแสร้งเลยกับพ่อแม่นะ นั่นคือป้าแตนนะ มีของอะไรอร่อยอร่อยมีของอะไรดีๆเขาซื้อมาฝากแต่ไม่อยากถ่ายคลิป กูเห็นมาเยอะแล้ว พอถ่ายคลิปแล้วก็พ่อแม่โดนด่าเขาก็ไม่อยากถ่ายคลิป ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้พ่อให้แม่กิน เออ แต่อีแรงอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ ไปตลาดเตางอย ซื้อกับข้าวมาถุงเดียวเนี่ยนะ มึงยังทวงชิบหายเลยนะ ตายแล้วชีวิต โอ้ย เกิดมากกูหาแต่เห็น ทวงกับข้าวถุงเดียวที่ซื้อมาให้ยาย โอ้กู กูงง เออ มันอะไรกันนักกันหนาในชีวิต คนเราทำไมมัน คนเราทำไมมัน ปึกคักปึกแหน่ปึกบ่มีทางแก่กินยากระบอกเศร้าปึก คนพวกนี้มันเกิดมาได้อย่างไร เออ ถือว่าเป็นลูกอปีจันไรก็แล้วกัน เออเลี้ยงได้แต่ตัว เลี้ยงได้แต่ตัว ส่วนสมองมันไม่รู้มาเอามาจากไหนเลย เออ ถือว่า สัตว์เดรัจฉานกลับชาติมาเกิดแล้วกัน มันเป็นอย่างนั้นครับพี่น้องเอ๋ย คนเรามันขนาดนั้นเลยเหรอ ไปยุแยงไปส่งเสริม ให้คนอื่นมาด่าพ่อด่าแม่ตัวเองโอ้โห แหมบอกตรงๆนะ เอาจริงๆครับพี่น้องเอ๋ย คนแบบนี้เหรอ จะมาทวงความเป็นธรรมให้กับตุ๊กตาของมึงทุย มึงมันเห็นแก่ตัว เออ มึงมันเอาตัวรอดตั้งแต่แรกแล้วกูจะบอกให้ เออ มึงเสียน้ำตาสักหยดไหมให้กับตุ๊กตาของมึง กูยังไม่เห็นเลยเนี่ย เออ สิ่งที่มึงร้องไห้เหรอ กูจะบอกให้มึงไม่ได้ร้องไห้เพื่อตุ๊กตาด้วยซ้ำ เพราะมึงไม่ได้เลี้ยง มึงแค่มึงแค่อยู่ด้วยกันแค่เก้าเดือน แล้วมันก็คลอดออกมา คนที่เลี้ยงคือใครแพมเพิร์สเลี้ยง ต่อมาเป็นใครตายายเป็นคนเลี้ยง ตายายเป็นคนเลี้ยงตุ๊กตาตัวนั้นมา เช็ดกี้เช็ดเยี่ยวให้ ความผูกพันมึงถึงไม่มี ความผูกพันของมึงเนี่ยมันไม่มีเลยกับตุ๊กตามึงมีแต่รอถ่ายรูปถ่ายรูป แล้วเอามาโพสต์ไง เออ ถึงทุกวันเนี่ยมึงไปหาไหมล่ะไม่ ผมถึงชี้ให้เห็นไงว่าอยู่ในนิทานเรื่องนี้เนี่ย ทำบุญให้กับตุ๊กตา ก็หาแต่เงินได้แต่กำไร ค่าหมอหลอกหมอลำแม่งก็โอ้โหทั้งทั้งที่มึงมีเงินจ่ายแต่ก็แม่ง เอฟ ซี จ่ายให้คนหนึ่งยังไม่พอแม่งจ่ายซ้ำซ้อนอีก เออ ก็ว่ากันไป คนที่ทำมาหาแดกกับชีวิตมนุษย์นี่ แล้วที่สำคัญครับพี่น้อง เออ ที่สำคัญเนี่ย งานบุญ ของตุ๊กตาตายายก็ไป ไปนอนอยู่ตรงนั้น ไม่เห็นคุณค่าของพ่อแม่เลย วันที่ตุ๊กตาหาย ตายายก็ไปเฝ้า โอ้คนเราเนี่ยมันสุดๆนะครับพี่น้องเอ๋ย